กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราไปอยู่ในเกม Roblox Map Anime Champion Simulator นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็มี update 16 เข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นโลกของ Berserk นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาสรุป update กันนะครับว่าเจ้าตัว update 16 นะครับมีอะไรมาใหม่บ้างนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับก็มีโลกใหม่นะครับ The Eclipse นะครับก็คือเป็นโลก Berserk นั่นเองนะครับผมมีแชมเปี้ยนตัวใหม่มี raid ใหม่มานะครับแชมเปี้ยนใหม่มีอะไรบ้างนะฮะแชมเปี้ยนใหม่ก็มีดังนี้เลยครับคุณผู้ชมเจ้าตัว cosmic นะครับก็เป็น griffith นะครับส่วน astral นะครับก็เป็น guts นะฮะอย่างที่ผมเดาไว้เลยนะฮะต่อมานะครับมี skin astral ใหม่นะครับแล้วก็มีแชมเปี้ยนใหม่ที่เป็น astral นะครับก็คือ guts เมื่อกี้นี้นั่นเองนะครับถ้าคุณผู้ชมถามว่า skin ใหม่นะครับคืออะไรนะครับก็คือเป็น skin griffith ตอนใส่เกราะนะครับกับ skin guts ตอนใส่เกราะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้เพิ่มเลเวลสูงสุดนะครับจาก สองร้อย เป็น สองร้อยสิบ นะครับต่อมานะครับ dungeon นะฮะเขาได้เพิ่มเอาตู้สุ่มของโลกนั้นบอลซูเปอร์นะครับเข้าไปที่ dungeon ชั้นที่ เจ็ด แล้วนะครับต่อมานะครับมาในส่วนของ Galaxy Orb นะครับได้ปรับเปลี่ยน Galaxy Orb ใหม่นะครับได้มีการเพิ่ม Astral Summon Capsule นะครับหรือว่าเป็นแคปซูลสุ่มตัว Astral อีกนะครับที่จะอยู่ในตู้ Galaxy Orb นะครับเป็นไงไปดูกันนะครับนี่มันก็จะมีโอกาสได้แคปซูล Astral นะครับซึ่งสุ่มแล้วมีโอกาสได้ Astral ทุกตัวที่มีอยู่ในเกมตอนนี้เลยนะครับแต่สุ่มนะสุ่มว่าจะได้ตัวอะไรนะครับโอกาสได้ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมานะครับเขาบอกว่าอนาคตนะครับอาจจะทำให้พวกตัว godly ซ้ำๆหรือ Astral ซ้ำๆที่เรามีนะครับใช้ให้ทำให้มันมีประโยชน์มากขึ้นนะครับมากกว่าการที่มันอยู่ในกระเป๋าเราโง่ๆนะฮะต่อมานะครับก็มีการ update เจ้าตัวบอกนะครับว่าเรานะฮะสุ่มไปกี่ครั้งแล้วแล้วก็มีโอกาสได้กี่เท่ากี่เปอร์เซ็นต์นะฮะก็ไปดูกันเลยอ่าคุณผู้ชมฮะตรงนี้นะฮะก็ได้มีการเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ Soft Pity นะฮะก็ได้บอกนะว่าคือเราสุ่มไปกี่ครั้งแล้วโอกาสได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับต่อมานะครับเขาได้เอาโลก Easter World ออกไปแล้วนะครับผมแต่ว่าไข่เนี่ยก็ยังไข่เนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับสักพักหนึ่งเลยนะครับให้เราได้เอาไข่เนี่ยไปซื้อของกับพ่อค้านะครับพ่อค้าก็ยังอยู่นะครับโลกฟาร์มไข่เนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีโค้ดมาให้นะครับก็เป็นโค้ด missing egg นะครับผมเนื่องจากว่าทางผู้พัฒนาเกมเขาเขาใส่ผิดนะจริงๆแล้วอ่ะไข่จำกัดสูงสุดต่อวันนะครับกิจกรรมนั้นน่ะควรจะเป็นล้านสามนะครับแต่ว่าเขาทำผิดนะครับกลายเป็นล้านสองแสนห้าหมื่นนะฮะเขาเลยต้อง <laughs> ขอโทษด้วยโค้ดนะฮะอ่ะมาครับเรามาใส่โค้ดกันฮะโค้ดแรกเอกนะครับของที่ได้นะครับก็จะเป็นแคปซูล Galaxy สองนะครับผมต่อมานะครับได้มีการปรับ balance ครับได้มีการปรับ stat รองของ rune อ่า ability damage นะครับหรือว่า rune ที่ damage skill นั่นเองนะครับเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการแก้ bug นะครับบางคนนะฮะมาบ่นในไลฟ์ผมบ่อยๆนะฮะว่าผมลงหอคอยแล้วมอนมันไม่เกิดนะตอนนี้เขาปรับแล้วนะฮะแล้วก็เขาได้มีการแก้ bug นะครับ damage เวลาเราใส่ rune นะครับที่เรามองเห็นเลือดบอสที่เหลือนะครับ มันไม่ match กันนะครับ เพราะว่าแบบบางที damage มันทำเยอะเกินนะ แต่เลือดบอสอะมันไม่ลดเท่านั้นเนี่ยเขาก็ได้ทำการปรับแก้แล้วนะครับ ส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ผมก็จะบอกโค้ดที่สองให้นะครับ จริงๆมีสามโค้ดนะ ดูกันก่อนนะ ดูกันก่อนอย่าเพิ่งรีบไปไหนอะโค้ดต่อมานะครับก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค like ที วาย นะครับ ใส่ไปเลยครับ ของที่ได้ก็จะเหมือนเมื่อกี้นี้จะมีแคปซูลกระต่ายด้วยนะครับหนึ่งแคปซูลกาแล็กซี่หนึ่งแคปซูลกาแล็กซี่สองอย่างละหนึ่งครับ แล้วก็มี scrap ร้อยหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะอ่ามาพูดถึงโลกนะฮะโลกต่อไปครับเป็นยังไงนะฮะเมื่อคุณผู้ชมนะครับ อยู่ที่โลกด้านบอลนะฮะเมื่อคุณผู้ชมนะฮะอยู่ที่โลกด้านบอลนะฮะก็ไปที่ซีเลนกันเลย ค่าเปิดประตูนะครับ ก็ใช้เงินม่วงทั้งหมด หกร้อย เอ็ม นั่นเองพอเข้าประตูมานะครับ ก็ โอ้สวัสดีครับเจ้าของเซิร์ฟ <laughs> เจ้าของเซิร์ฟเข้ามายืน เอ เอฟ เค อยู่นี่ อันนี้ก็จะเป็นโลกใหม่นะครับของ Berserk นั่นเองนะฮะ โลกใหม่ก็จะอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน quest นะครับคุณผู้ชม quest ก็จะมีทั้งหมดสาม quest นะครับ ก็มาฮะ quest แรกนะครับ อันนี้เป็น quest หลักเลยนะครับ The Black Sword Man นะครับ เจ้า quest นี้นะครับสามารถรับได้สี่ครั้งนะครับ ครั้งแรกนะครับจะให้เราสู้กับเจ้า Corrupt Knight นะครับห้าสิบตัวนะครับ เมื่อเสร็จ quest นะครับจะได้เหรียญ talent มาสามสิบนะครับ แล้วก็เหรียญพรีเมียมยี่สิบเหรียญนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับ quest ที่สองจะให้เราฆ่า Corrupt Knight อีกห้าสิบนะครับ แล้วก็มาฆ่า The Grey Knight อีกห้าสิบนะครับ เมื่อผ่าน quest นะครับคุณผู้ชมเราก็จะได้เหรียญ talent อีกสามสิบนะครับ แล้วก็เหรียญพรีเมียมอีกยี่สิบนะครับ ต่อมานะครับ quest ที่สามนะครับ quest นะครับให้เรามาฆ่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมห้าสิบตัวนะฮะ เมื่อทำ quest เสร็จนะครับ เราก็จะได้เหรียญ talent สามสิบนะครับ แล้วก็เหรียญพรีเมียมยี่สิบเหรียญนะครับ quest สุดท้ายนะครับก็เป็นการฆ่าเจ้าบอสนะฮะ Falcon of Darkness นั่นเองนะครับ เมื่อเราฆ่าบอสตัวนี้เสร็จนะครับยี่สิบตัวทำ quest เสร็จนะฮะเราก็จะได้ summon เรกมานะฮะก็หน้าตาแคปซูลแคปซูลโลกใหม่นะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม มันมาจากไหนเยอะแยะคุณผู้ชมมาเออไม่มีอะไรครับผมก็แค่ เอ เอฟ เค ฟาร์มไว้ทั้งคืนก่อนที่จะอัดคลิปนะฮะอย่าอย่าหาว่าผมลูก จี เอ็ม เลยโอเคต่อมานะครับ Skeleton Knight นะครับ quest ตัวนี้นะฮะเป็น quest ลง raid นะฮะยี่สิบครั้งของด่านนี้ครับเมื่อคุณผู้ชมนะครับผ่าน quest นี้แล้วนะครับก็จะได้แคปซูล summon นะฮะ Galaxy สองนะฮะสามอันนะครับต่อมานะครับ quest สุดท้ายครับเป็น quest ของ Griffith นะฮะ Hawk Leader นะครับเมื่อเรารับแล้วนะครับมันจะให้เราหาหีบที่ซ่อนทั้งหมดสี่หีบนะครับส่วนคลิปหาหีบนะครับผมก็จะนี่ฮะผมไม่ให้ดูนะครับหีบแรกหีบสองหีบสามหีบสี่เป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมก็ดูเอาในคลิปเลยครับ อ่ามาครับคุณผู้ชมในขณะนี้นะครับ ก็เป็นช่วงเวลาของโค้ดที่สามแล้วนะครับ โค้ดที่สามนะครับคุณผู้ชม Eclipse Update นะครับ อ่า ใส่ไปเลยครับ เมื่อใส่ไปแล้วนะครับ เหมือนจะได้น้ำยาลักด้วยนะฮะ แล้วก็แคปซูลกาแล็กซี่หนึ่งกับสองนะครับ อย่างละหนึ่งนะฮะ แล้วก็ scrap เล็กๆน้อยๆมั้งครับ อ่า ได้แคปซูลเพียบเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้ แล้วก็ตัวที่ผมใส่อยู่นะครับ ก็เป็นตัว cosmic ใหม่นะครับ ของโลกนี้นั่นเอง griffith นะครับผม ส่วน skin นะครับผมยังไม่ได้เลยนะ ผมลงดันจนเหรียญมันล้นออกมาหน้า เหรียญมันล้นลงมาหน้าลงเหรียญแล้วคุณผู้ชมดูดิ <laughs> มานะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ คุณผู้ชมเห็นแล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับว่าผมมีเหล็ก summon ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด อันนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดในคลิปกันนะครับ มาเดี๋ยวเราซื้อไข่ไปด้วยนะครับ ไข่อีสเตอร์นะฮะ ถือว่าขัดดวงไปก่อนนะครับผม มาลุยฮะ สิบฟองเอ้ย เอาหนึ่งฟองก่อน เปิดประเดิม อ่า มาฮะ แคปซูลแรกครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมหน่อยนะฮะ คือวันนี้คอผมพูดดังไม่ได้ฮะ เหมือนหวัดลงคอเลยฮะ เมื่อวานในไลฟ์ตะโกนดังเกินไปฮะ <laughs> ตะโกนดังไปหน่อย มาเรามาสุ่มสิบอันกันนะ มาจัดเลย ลุยฮะ โอ้ godly ไม่โผล่ครับ ไม่เป็นไรฮะ น่าเสียดาย มาต่อมานะครับ เป็นแคปซูลกาแล็กซี่หนึ่งนะครับ สองอัน สุ่มไปเลยนะ ถือว่าเพิ่ม rate ตัว astral ไปด้วยนะฮะ หวังว่าให้ได้รีไวก็พอครับ เพราะผมทำรีไวทีม drop อยู่ครับคุณผู้ชม อ้าว ขอบคุณมากนะฮะ ที่ส่งมาให้รักเกมนี้เลย อ่า อีกตัวเป็นออไมครับ โอเค มาต่อมานะครับ มา อ่ะ กาแล็กซี่สอง summon ก็แล้วกันนะฮะ จัดมาเลย เจ็ดอันรวด เปิดไปนะฮะ วิสัทโอ้ โอเค godly ไม่โผล่ครับ ไม่เป็นไร อ้อ แล้วก็ผมจะบอกว่าผมไม่น่าสุ่มเลยนะฮะ คือตอนนี้มันยังไม่มีตัว astral ของโลก berserk เลยนะครับ ในตอนนี้นะ griffith ยังไม่มีนะฮะ เขายังไม่ได้เอาเข้ามา เหมือนมันจะ bug อ่ะ มาเรามาสุ่ม เผื่อได้ God โกคูก็สุ่มไปเลยนะ ได้ไหม โอเค เราก็คงจะต้องมาพึ่งดวงกับแคปซูล ยี่สิบเอ็ด อันสุดท้ายของโลก berserk ละ มาครับคุณผู้ชม แคปซูล berserk ที่ผมดองไว้ทั้งคืนนะฮะ จัดมาดี ขอก่อนหนึ่งอัน โอเค ไม่เป็นไรฮะ เราจะสุ่มทีละห้านะฮะ สุ่มทีละห้าเลยนะคุณผู้ชม หรือของจริงมีทุกอย่าง ดี สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ หรือข่าวสารใหม่ๆนะครับของช่อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันจ้า